ครับสวัสดีครับพบกับอุ๊บวิริยะครับ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่โรงแรม Brown House นะครับโดยคุณอ้อเป็นตำแหน่งอะไรครับ
ค่ะ ก็เป็นดูแลเซลล์ค่ะ
ครับ
sales marketing ค่ะ
ครับแนะนำได้มาดามแนะนำว่าทำอะไรที่ไหนยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะอริสลานะคะ เป็นประธานสโมสรอุดรธานี
ครับ
FC นะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ครับ
Brown House ค่ะ
ครับเคยมาบ่อยไหม
บรรยากาศดีมากเลยสวย
ต้องพา
ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรก
เราต้องพานักฟุตบอลมาพักมากินบ้างนะแล้วจะอุดหนุนกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวโรงแรมที่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
โรงแรมนี้เปิดมาทั้งหมด5ปีแล้วค่ะ
5 ปีก็โอ้โหพี่มาครั้งแรกบรรยากาศดีมากก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้อด้วยนะฮะแล้วก็ทีมงานทุกคนและทางเจ้าของโรงแรมนะที่
ค่ะ
take care ดูแล พี่อุ๊บและคุณชาไทยเป็นอย่างดีก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้มาอีกไม่แน่นะว่าที่สสในอนาคต <laughs> นะครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าโอ้สุดยอดบรรยากาศเป็นไงบ้างคุณชาไทย
บรรยากาศดีครับเพราะว่ามีริมน้ำอยู่ข้างหลังคือแบบ
เหรอ
ออกมานอกระเบียงนั่งเล่นแบบชิลๆได้
เห็นแอบขี่ปั่นจักรยานไปหาผู้หญิงปากซอยเหรอ
ไม่ใช่ครับไปที่
<laughs>
คือสิ่งสำคัญคือใกล้สวนด้วยครับสามารถไปเดินเล่นออกกำลังกายได้ครับแบบ
ครับ ครับครับ
สะดวกสบายมากครับ
ครับครับเป็นยังไงโปรโมททางโรงแรมให้พี่อุ๊บหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างการบริการการตอนนี้มีลดเปอร์เซ็นต์มีอะไรกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะเริ่มต้น
ครับ
อยู่ที่990นะคะ
โอ้ถูกมาก
ใช่ค่ะรวมอาหารเช้าค่ะแต่ถ้าใช้เราเที่ยวด้วยกันก็จะถูกลงอีกค่ะเริ่มต้นอยู่ที่720บาทเท่านั้นเองค่ะ
เลย ครับ ถ้ามาจัดงานเลี้ยงงานอะไรได้เลยราคาพิเศษคุยกับทางคุณครูได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุยกับทางอ้อได้เลยค่ะ
ติดต่อมีเพจมีอะไรไหมแนะนำเพจหน่อยเผื่อลูกค้า
ค่ะ ก็สามารถติดต่อในส่วนของห้องพักนะคะหรือว่าจะติดต่อจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานหรือว่าจะเป็นงานประชุมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของโรงแรมหรือว่าทาง
ค่ะ ครับ ครับ
inbox ในเฟซบุ๊กของโรงแรมนะคะ
ครับ ชื่อว่า
ชื่อว่าBrown House by Blue Monkey นะคะ
By House by Blue
Brown House by Blue Monkey ค่ะ
Brown ครับก็มี Blue Monkey ลิงปะ
ค่ะ Blue Monkey ลิงค่ะ
เหรออ่ะเกี่ยวอะไรกับลิง
อ๋อพอดีเราเป็นสาขาที่ภูเก็ตที่โรงแรม
อืม
Blue Monkey ค่ะที่ภูเก็ต
เออเดี๋ยวปีหน้าเนาะมาจัดฉลองว่าที่สสคนใหม่คือพี่อุ๊บเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็จุดเด่นของโรงแรมนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ จุดเด่นเราจะเน้นความเป็นอีสานค่ะ
จากอาหารการกิน
วัฒนธรรมอีสานใช่ค่ะในส่วนของห้องพักก็เน้นการตกแต่ง
เออ โอ้
ค่ะเราจะ
ดีนะห้องพักที่สะอาดสะอ้านแล้วก็มันมีตัวหนังสือบนหัวเตียงด้วยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรอะชาไทยแต่พี่อ่านแล้วพี่ก็เข้าใจนะ <laughs> มันมีคำเป็นภาษาอีสานน่ารักน่ารักบนหัวเตียงด้วยนะครับ
ค่ะ
และอาหารเป็นยังไงครับที่นี่เน้นอาหารอะไรครับ
ที่นี่จะเน้นอาหารเป็นอาหารอีสานนะคะ
อ่ะ ครับครับอาหารอีสาน
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็น เน้นอาหารไทย
ครับ
ค่ะ
ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับปลาอะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น Great Shot Bar นะคะ
ครับครับเกช็อตบาร์
ก็คือจะเป็น เราจะมีทุกที่ของโรงแรม Blue Monkey ค่ะที่ภูเก็ตแล้วก็จะมีเป็นสาขา
ก็จะมีวงดนตรีด้วยนะฮะตรงนี้สามารถนั่งทานได้อะไรได้นะครับตรงนี้
เป็นบาร์ ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงคะ
ตัวนี้เปิดตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อตรงจุดนี้นะครับแต่โรงแรมเปิด24ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ใช่ <laughs> ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูอาหารเนาะมาดูอาหารกันอ่ะมีอะไรมั่งอาหารมาลงยังครับอ่ะแนะนำเลยมีอะไรมั่งที่ยังไม่ทัน
ค่ะ
ไม่มีแล้ว
อาหาร signature ของเรานะคะก็จะเป็นแจ่วฮ้อนนะคะ
แจ่วฮ้อนโอ้ถ้าหน้าร้อนคงจะอร่อยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะมีเป็นมีแจ่วฮ้อนมี
นะ
ข้าวผัดปลาร้าน้ำพริกปลาร้านะคะข้าวผัดน้ำพริก
ฮะ
ข้าวผัด
ปลาร้าค่ะ
เคยกินไหม
ปลาร้า ยังไม่เคยครับ
หรอว้าวดิฉันเพิ่งได้เคยได้ยินข้าวผัดปลาร้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สูตรที่นี่เลยต้นตำรับเลยนะครับนี่อะไรฮะนี่คืออะไรมันคืออะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวให้น้องแนะนำได้ค่ะ
ตัวนี้คือเครื่องดื่มค็อกเทลครับ
หรอ
ค็อกเทล
จะชื่อว่า
หรอ
Queen of Eden ครับ
หรอ